สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนมาพบกับ ดอกชงโค สีขาวนะครับเพื่อนๆอันนี้คือต้นชงโคนะครับเพื่อน มีลักษณะของมันคล้ายๆกับ ผักเสี้ยวนะครับเพื่อนที่เรารู้จักกันทางภาคเหนือนะครับผักเสี้ยว ใบจะมีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นคู่แบบนี้ครับ นะครับใบแบบนี้นะครับอันนี้คือใบ ของต้นชงโคนะครับเพื่อนๆลักษณะต้นครับเพื่อน ต้นจะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ถอดแยกมาเป็นกิ่งแบบนี้ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ลักษณะใบครับ อันนี้คือต้นชงโคนะครับ นี่ครับดอกเขาสีขาวเพื่อนนี่ สีขาวอมชมพูนะครับสีขาว นี่คือดอกเขานะครับดอกชงโคครับเพื่อน นี่ครับสวยงามครับ ลักษณะต้นครับลักษณะดอกครับนี่กำลัง กำลังจะบานนะครับดอกนี้กำลังจะบานนะครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับนี่ชงโคสีขาวนะครับมันนี่สวยงามครับเนี่ยดอกชงโคครับเพื่อน นะครับ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับเพื่อน ขยายพันธุ์เขาก็จะใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์นะครับ หรือจะตอนกิ่งก็ได้ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ ใช้กิ่งตอนก็ได้นะครับอันนี้คือต้น ชงโคนะครับเพื่อนนี่ครับ เนี่ยดูลักษณะดอกเขาครับเพื่อน นี่ครับดอกเขานะครับ นี่คือ ดอกชงโคนะครับ นะครับต้นเขา เป็นพุ่มนะครับถ้าออกดอกเต็มต้นก็จะสวยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ใบเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับฝนยังไม่ตกนะครับ ใบเขาเลยสียังไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ครับแต่ถ้าได้น้ำฝนอะไรแล้วใบเขาก็จะสดสวยครับเป็นพุ่ม นี่ครับอันนี้คือ ดอกชงโคนะครับเพื่อนสีขาวนะครับนี่ครับสวยงามครับเพื่อน นี่ครับดอกสวยครับ กลิ่นก็มีกลิ่นหอมนะครับดอกเขานะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ สวยงามครับ เนี่ยเพื่อน